Fit me down อย่างนี้แล้วมันต้อง up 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 size กันให้ยับยับยับของเกเราไม่นับนับนับจะน็อตเล็กน็อตใหญ่อาหารไทยก็ไม่แพ้อาหาร
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้พบกับพวกเราน็อตเล็กน็อตใหญ่
ใช่เหรอเออไม่ใช่ไม่ใช่เฉพาะกิจครับเฉพาะกิจเฉพาะกิจครับ
เอ้ย อ๋อใช่ใช่ เฉพาะกิจ พี่แบงค์ลำปางครับขอเสียงหน่อยนี่
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ
ครับเจ้าโฟกเต่านี่มาจากลำปางเลย
ใช่ใช่
โอ้ยนี่ไม่ค่อยธรรมดาเลย
ติงตองติงตองนิดนิด
แล้วต้องบอกว่าทุกเช้าตื่นมาเนี่ยผมจะมีบรรยากาศแคมปิ้งที่บ้านทุกวัน
ไม่ต้องไปไหนไกล
ต้องขอบคุณพี่แบงค์
ครับขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับยินดีครับ
และ สำคัญ
อ่าฮะ
เดือนนี้เดือนอะไร
เดือนสิงหา
มาสิงหามีอะไรพิเศษ
มีอะไรนะคุณว่าอะไรแล้ว
อัพครบรอบ10 ปี
เฮ้10 ปีมีอะไรบ้างว่ามาก่อน
ออก
ถือว่ามีเซอร์ไพรส์ไหม
จะเหลือเหรอ
อันนั้นน่ะ
ธรรมดาครับอัพเป็นอาหารที่ มันไม่ใช่แค่อาหารปลาเราเป็นเหนือกว่านั้นเพราะเราจะสร้างเซอร์ไพรส์ให้ลูกค้าตลอดเวลา
เพราะ
ครบรอบ10 ปีนี้
ครับผม
ไม่ใช่เรื่องเล่นกว่าจะผ่านมาถึงวันนี้ได้ฉะนั้น
อ่าฮะ
10 ปีนี้ต้องมีอะไรที่สนุกสนานแน่นอน
พิเศษใช่ไหม
100% ตั้งแต่เดือนสิงหานี้เป็นต้นไปนะครับ
อ่าฮะ ครับ
ยาวไปเลย
ถึงไหนถึงไหน
เอาว่าจนกว่ารางวัลจะหมด
ยา
อุ้ยหลุดพูด
วายมีอะไรเนี่ยต้องมีอะไรสักอย่างแน่เลย
ทุก ใครใช้อัพไม่ว่าสีอะไรทั้ง4สี
ครับผม
เมื่อก่อนนี้คือตัดซองเปล่าตรงนี้
นะฮะ
เอาตรงนี้ไปชิงตั๋วเครื่องบิน
ถูก
ตอนสิ้นปี
โซนสิ้นปีสิ้นปีสิ้นปี
ไม่ต้องรอครับ ครบรอบ10 ปียิ่งใหญ่เสมอสำหรับอัพ
มีอะไร
ทุกซองผมแอบใส่ของรางวัลไปให้
ว้าว
แต่ไม่บอกว่าอะไรแต่
เซอร์ไพรส์ก่อนเซอร์ไพรส์ไว้ก่อนเซอร์ไพรส์ไว้ก่อน
ทุกซองทุกสีมีของรางวัล
อือฮึ
แน่นอนแต่จะเป็นซองไหนอะไรยังไง ต้องเป็นคนที่เปิดใจใช้อัพเท่านั้น feeling เหมือนกล่องสุ่ม
อ่าฮะ
มันจะเหมือนกล่องสุ่มแต่ว่าเราใส่รางวัลไปเนี่ย บอกเลยว่าไม่น้อย
อือฮึ
มากกว่าเกือบ200รางวัลนะ
จริงเหรอ
รอบแรกนะนี่รอบแรกนะ
ตอนแรกใช่ไหม
ถ้าเกิดได้รับการตอบรับที่ดี
ยังไงต่อ
ตลอดทั้งปีเนี่ย
ยาวเลย
เดี๋ยว จัดรางวัลให้แบบสุดลิ่มทิ่มประตูเลย
ว้าวน่าสนใจนะฮะน่าสนใจงั้นรอติดตาม
ก็คือพี่แบงค์ใช้อะไรใช้ดูพี่แบงค์อะไรดู
ผมใช้2ตัวนะฮะ Upside กับ VRAC ผสมกัน
เพิ่งซื้อไปยังซื้อไปเดือนไหน
โอ้โหซื้อเมื่อ2 เดือนที่แล้ว
พลาด
เมื่อ2 เดือนที่แล้ว
พลาด พลาด
ไอ้ต้องผมต้องซื้อใหม่ใช่ไหม
สิงหานี้เป็นต้นไป
โอเค อ้าว
เริ่มใส่ของรางวัลตั้งแต่ต้นเดือนสิงหาเนี่ยเป็นต้นไปใส่มาแล้ว
อย่างเงี้ยก่อนกลับบ้านเดี๋ยวผมติดกลับบ้านไปด้วย
อาจจะเป็นซองนั้นก็ได้
อ่านนั่นนะใช่เลย
ขอให้เปิดใจใช้อัพตั้งแต่เดือนสิงหานี้ยาวไปเลยนะครับ ทุกซองมีของรางวัลแต่จะเป็นซองไหนสีไหนอะไรยังไง
ครับ ต้องติดตามดูเลย
ลุ้นกัน
ต้องติดตามนะฮะต้องติด
feeling กล่องสุ่ม เปิดมาอย่าลืมตัดปุ๊บเก็บซองเปล่าไว้เอามือคนให้ทั่ว
ว้าว
เดี๋ยวจะไม่เจอรางวัล <laughs> คนให้มันทั่วนะคนทั่วๆเจอปุ๊บหยิบนั้นขึ้นมา
อ่าฮะ
ได้อะไรอย่าลืม
ทิ้งแก๊งโทรมาบอก
แชะแชะแชะ โพสต์ลง Facebook ให้หน่อยว่า
ใช่
คุณเป็นผู้โชคดีเราจะได้ตรวจว่าเราใส่รางวัลไปเท่านี้มันถึงมือพี่น้องจริงหรือเปล่า
ใช่
เพราะบางทีเนี่ยเอเย่นอาจจะเก็บไว้เองหรือเปล่าไม่รู้
นั่นน่ะเขาอาจจะใช้เองเอเย่นก็ใช้เอง
เราไม่ต้องห่วงนะครับ รางวัลเนี่ยเรากระจายทั่วเพราะเราไม่รู้ไปตรงไหนบ้าง
ครับ
เรากระจายไปทั่วจะเป็นเหนือใต้ออกตก ตะวันออกอาจจะไปอยู่ที่ระยองหรืออะไรก็ว่ากันไป
กล่องสุ่มนะกล่องสุ่ม
ฉะนั้น เอเย่นรีบสั่งตั้งแต่สิงหานี้เป็นต้นไปเลยเอเย่นทุกจังหวัดรีบสั่งครับเพราะว่าลูกค้าในแถวบ้านคุณนั้นอาจเป็นผู้โชคดี
ว้าว
และ นอกจากนี้ผมยังมีเซอร์ไพรส์อีกมากมายใน10 ปีนี้
อือ
เซอร์ไพรส์ที่1คือของขวัญที่ซ่อนอยู่ในถุงอาหารทั้งหมด
ของขวัญ โอเค
เซอร์ไพรส์ที่2เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนอย่าลืมเปิดใจใช้อัพนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อย่างนี้แล้วมันต้อง up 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 size กันให้ยับยับยับของเคเราไม่นับนับนับจะน็อตเล็กน็อตใหญ่อาหารไทยก็ไม่แพ้อาหารนอกแล้วมันต้อง up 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 size กันให้ยับยับยับของเคเราไม่นับนับนับจะน็อตเล็กน็อตใหญ่อาหารไทยก็ไม่แพ้อาหารนอกแล้วมันต้อง up.